สวัสดีครับผมโหรกรุงเก่า คลิปนี้ขอนำเสนอคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์เดือนพฤษภาคม สำหรับเดือนพฤษภาคมนี้ ดาวอังคาร ดาวศุกร์ ดาวพฤหัสเป็นดาวปริวัติเกษตร เกษตรสลับเรือนสามราศี อีกทั้งดาวอาทิตย์เจ้าเรือนตนุ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาอุด และดาวเสาร์มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรอีกทั้งดาวพฤหัสเป็นดาวปริวัติเกษตร ดาวจุลจักรและเป็นองค์เกณฑ์ ซึ่งส่งผลดีด้านการเงิน ด้านการงาน ด้านโชคลาภและด้านคู่ครองความรัก ให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก ทำให้ด้านตัวตนและจิตใจของเจ้าชะตา อยู่ในสภาวะที่มีความเบิกบานร่าเริงแจ่มใส และมีความสุขจากผลประโยชน์และรายได้ต่างๆที่ได้รับไปจนตลอดทั้งเดือน อีกทั้งระยะนี้ ดาวที่โคจรในจักรราศีตามดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ก็มีแนวโน้มและทิศทางที่จะส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตา สำหรับดาวต่างๆที่โคจรในจักรราศีจะส่งผลดีส่งผลร้ายอย่างไรต่อเจ้าชะตารับฟังได้ดังคำพยากรณ์ต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของการเงิน ดาวแห่งการเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์คือดาวพุธ ระยะวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดพฤษภาคม โคจรสถิตภพมรณะ ช่วงนี้ดาวอังคารที่อยู่ร่วมเรือนดาวพุธดาวแห่งการเงิน มีตำแหน่งดาวเป็นดาวจุลจักรและเป็นปริวัติเกษตรทำให้ภพมรณะไม่อาจให้โทษด้านร้ายได้ ส่งผลดีให้แก่ดาวพุธดาวแห่งการเงินเป็นอย่างมาก อีกทั้งช่วงนี้ ดาวพฤหัสเป็นองค์เกณฑ์ ส่งผลให้ดาวพุธดาวแห่งการเงินฟื้นตัวจากความเป็นดาวนิจและดาวประ ส่งผลดีให้แก่ดาวพุธดาวแห่งการเงินเป็นอย่างมาก สำหรับรายได้ด้านการเงิน ระยะนี้จะมีรายได้ด้านการเงินเป็นเงินก้อนใหญ่ที่มาจากด้านอสังหาริมทรัพย์ บ้านที่ดินยานพาหนะ ในรูปแบบของการซื้อมาขายไป และรายได้ด้านการเงินจากการขนส่งทุกชนิด อีกทั้งจะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากธุรกิจด้านการงาน ที่ลงทุนในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศ ช่วงนี้ด้านการเงินอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไม่แน่นอนอยู่บ้าง มีโอกาสที่จะพลิกสถานะด้านการเงินให้เกิดขึ้นได้อย่างไม่คาดคิด แต่ก็อยู่ในทิศทางที่ดี มีแนวโน้มจะส่งผลดีแก่เจ้าชะตา ทั้งนี้เพราะดาวพุธดาวแห่งการเงินโคจรวิปริต ช่วงวันที่เจ็ดพฤษภาคมดาวพุธดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพสุภะช่วงนี้รายได้ด้านการเงินที่มาจากด้านอสังหาริมทรัพย์ก็ยังคงส่งผลดีแก่เจ้าชะตาอยู่อย่างต่อเนื่อง มักมีโอกาสที่จะได้จับเงินก้อนใหญ่อยู่อย่างบ่อยครั้งช่วงนี้เจ้าชะตาจะเป็นผู้ที่มีเครดิตและบารมีด้านการเงินเป็นอย่างมากเป็นที่เชื่อถือของผู้ที่อยู่รอบข้างและผู้คนทั่วไป ระยะนี้จะมีการคบหาสมาคมติดต่อเจรจาประชาสัมพันธ์ด้านธุรกิจการเงินกับคนหมู่มากทำให้มีรายได้ด้านการเงินเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาดและมักจะมีโชคได้จับเงินก้อนใหญ่อยู่อย่างเสมอๆการร่วมหุ้นลงทุนหรือการหาเงินกับคู่ครองคนรักหุ้นส่วนและเพศตรงข้ามจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีอีกทั้งช่วงนี้จะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากธุรกิจการหมุนเงินรายได้ด้านการเงินจากการออกเงินกู้หาดอกเบี้ยและรายได้ด้านการเงินจากการค้าขายทุกชนิดเจ้าชะตาจะใช้ความรู้ความสามารถของตนเองหาเงินและมักมองเห็นลู่ทางด้านการหาเงินได้เป็นอย่างดี ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวพุธดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพสุภะอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวศุกร์ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวอุจจาภิมุขเป็นคู่ธาตุคู่เสน่ห์และดาวพุธอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวอาทิตย์ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาอุดเป็นคู่ประชาสัมพันธ์และดาวพุธโยกกับดาวเสาร์ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรเป็นคู่สมพลและตรีโกณกับลัคนาจึงส่งผลดีด้านการเงินดังกล่าวไว้เบื้องต้น วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมดาวพุธดาวแห่งการเงินยกเข้าสู่ราศีพฤษภ ช่วง สี่ห้า วันไปจนตลอดสิ้นเดือนนี้ด้านการเงินจะดีขึ้นเป็นอย่างมากสภาวะด้านการเงินจะมั่นคงถาวรเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม สำหรับรายได้ด้านการเงินที่มาจากด้านอสังหาริมทรัพย์รายได้ด้านการเงินที่มาจากธุรกิจด้านการหมุนเงิน และรายได้ด้านการเงินที่ลงทุนในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศช่วงนี้ก็ยังคงอำนวยผลประโยชน์สร้างรายได้ด้านการเงินให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างต่อเนื่องไปจนตลอดสิ้นเดือนพฤษภาคม อีกทั้งช่วงนี้ยังมีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะได้รับมรดกพินัยกรรมหรือมรดกตกทอดด้านการเงินจากหุ้นส่วนหรือคู่สัญญาเก่าๆที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือจากต่างประเทศสรุปด้านการเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์ตลอดเดือนพฤษภาคมนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการงาน ดาวแห่งการงานของชาวลัคนาราศีสิงห์คือดาวศุกร์ ระยะวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมโคจรสถิตภพสุภะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวอุจจาภิมุขและเป็นปริวัติเกษตรส่งผลให้ระยะนี้ด้านการงานจะเจริญรุ่งเรืองและพัฒนาก้าวหน้าเป็นอย่างมาก ระยะนี้จะมีงานใหญ่เข้ามาให้ทำเป็นงานที่เกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะการขนส่งทุกชนิด เจ้าชะตาจะใช้ความรู้ความสามารถและประสบการณ์ของตนเองพัฒนาด้านการงานจนเจริญรุ่งเรืองสร้างรายได้และผลประโยชน์ด้านการงานเป็นอย่างสูง อีกทั้งช่วงนี้จะมีงานใหญ่หรือการลงทุนธุรกิจการงานในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศและจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีระยะนี้จะมีงานเข้ามาให้ทำหลากหลายรูปแบบสร้างความสับสนวุ่นวายด้านการงานอยู่บ้างพอสมควร ดังนั้นควรจัดลำดับความสำคัญด้านการงานให้ดีด้านการงานจึงจะลุล่วงไปอย่างราบรื่น หลังวันที่เจ็ดพฤษภาคมดาวพุธดาวแห่งโชคลาภยกเข้าสู่ราศีเมษภพสุภะส่งผลให้ช่วงนี้จะมีโชคด้านการงานอยู่อย่างเสมอเสมอมีโอกาสได้จับงานใหญ่ที่มีรายได้สูงอยู่อย่างบ่อยครั้ง ระยะนี้ถ้าได้ร่วมลงทุนหรือร่วมหุ้นกับคู่ครองคนรักหุ้นส่วนและเพศตรงข้าม จะประสบผลสำเร็จด้านการงานเป็นอย่างดี ช่วงนี้เจ้าชะตาจะเป็นผู้ที่มีเสน่ห์ในการพูดจาดังนั้นจึงสร้างโอกาสให้เกิดงานใหญ่อยู่อย่างเสมอเสมออีกทั้งยังจะมีงานพิเศษเป็นงานใหญ่ที่มีรายได้สูงที่นอกเหนือไปจากงานหลักเข้ามาให้ทำและประสบผลสำเร็จสร้างชื่อเสียงและเกียรติยศและรายได้ผลประโยชน์ให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก สำหรับข้อควรระวังด้านการงานช่วงนี้อาจจะมีหุ้นส่วนเพศตรงข้ามบางคนที่คิดจะช่วงชิงผลประโยชน์ด้านการงานดังนั้นจึงอย่าไว้ใจใครให้มากนัก อาจสร้างความเสียหายด้านการงานให้เกิดขึ้นได้ในภายหลังที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวศุกร์ดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพสุภะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวอุจจาภิมุขอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวอาทิตย์เจ้าเรือนตนุที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาอุดเป็นคู่สมพล และอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวพุธที่เป็นทั้งเจ้าเรือนลาภะและเจ้าเรือนกดุมภะเป็นคู่ธาตุคู่เสน่ห์ และดาวศุกร์โยกกับดาวเสาร์เป็นคู่ศัตรูและโยกกับดาวเกตและยังตรีโกณกับลัคนาจึงส่งผลดีและผลเสียด้านการงานดังกล่าวไว้เบื้องต้น วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ดาวศุกร์ดาวแห่งการงานยกเข้าสู่ราศีพฤษภสถิตภพกัมมะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรช่วงนี้ด้านการงานจะมั่นคงถาวรและพัฒนาก้าวหน้าเป็นอย่างมาก โอกาสที่จะจับงานใหญ่ที่มีรายได้สูงมักจะมีอยู่อย่างบ่อยครั้งระยะนี้ไม่ว่าจะลงทุนทำธุรกิจการงานด้านใดก็มักจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีและมักมีโชคอยู่อย่างเสมอเสมอ สำหรับพ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการค้าขายทุกชนิดช่วงนี้ด้านการค้าจะเจริญก้าวหน้าเป็นอย่างมากอีกทั้งจะมีการริเริ่มเปลี่ยนแปลงรูปแบบการค้าขายโดยนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยตามกระแสนิยมมาพัฒนาเช่นการขายส่งขายปลีกนำเข้าส่งออกและรับส่งสินค้าทางออนไลน์และประสบผลสำเร็จในการริเริ่มเป็นอย่างดีสร้างชื่อเสียงและเกียรติยศจนเป็นที่เลื่องลือ สำหรับผู้ที่ทำงานประจำเช่นทำงานบริษัทห้างร้านโรงงานรับเหมารับจ้างรับราชการ หรือผู้ประกอบธุรกิจงานกลางคืนช่วงนี้มีเกณฑ์และโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานให้สูงขึ้น และได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม สำหรับนิสิตนักศึกษาช่วงนี้ด้านการศึกษาอยู่ในเกณฑ์ที่ดีจะริเริ่มศึกษาในวิชาแขนงใดๆก็มักจะมีโชคประสบผลสำเร็จดังหวัง อีกทั้งยังมีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะได้ไปศึกษาต่อยังต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศในสถานศึกษาที่สูงขึ้นมากกว่าเดิม สำหรับผู้ที่ตกงานว่างงานหรือกำลังสมัครงานช่วงนี้จะได้งานที่ดีทำดังหวัง สำหรับธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับด้านอสังหาริมทรัพย์และการงานที่ลงทุนในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศและธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงินโดยตรง ช่วงนี้ก็ยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างต่อเนื่องไปจนตลอดสิ้นเดือนพฤษภาคม ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวศุกร์ดาวแห่งการงานอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวอาทิตย์ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวอุจจาภิมุขเป็นคู่สมพลและอยู่ร่วมเรือนดาวพฤหัสที่เป็นทั้งเจ้าเรือนปุตตะและเจ้าเรือนมรณะ ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวจุลจักรและเป็นองค์เกณฑ์เป็นคู่โชคคู่ทรัพย์และอยู่ร่วมเรือนกับดาวพุธเจ้าเรือนลาภะเป็นคู่ปราดบัณฑิตอีกทั้งยังโยกกับดาวราหูเป็นคู่โชคลาภไม่คาดฝันคู่หลงระเริงและโยกกับดาวอังคารเจ้าเรือนสุภะเป็นคู่มิตรจึงส่งผลดีด้านการงานดังกล่าวไว้เบื้องต้น สรุปด้านการงานของชาวลัคนาราศีสิงห์ตลอดเดือนพฤษภาคมนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของคู่ครองความรัก ดาวแห่งคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีสิงห์คือดาวราหู ตลอดเดือนนี้ทั้งเดือนโคจรสถิตภพมรณะ ช่วงนี้ดาวพฤหัสเจ้าเรือนมรณะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวจุลจักรเป็นปริวัติเกษตรและเป็นอุดมเกณฑ์ทำให้ภพมรณะไม่อาจให้โทษด้านร้ายได้ส่งผลดีให้แก่ดาวราหูดาวแห่งความรักเป็นอย่างมาก อีกทั้งดาวศุกร์ดาวแห่งความรักอีกหนึ่งดวงโคจรสถิตภพสุภะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวอุจจาภิมุขอยู่ร่วมเรือนดาวอาทิตย์เจ้าเรือนตนุที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาอุดเป็นคู่สมพล ส่งผลให้ดาวแห่งความรักในช่วงนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีสำหรับคนโสดมีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะได้พบรักผู้ที่ได้พบจะเป็นผู้ที่มีฐานะดีอีกทั้งยังเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงและเกียรติยศด้านใดด้านหนึ่งที่แตกต่างจากผู้อื่นสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจน เป็นผู้ที่มีรักแท้มั่นคงและจริงใจเทิดทูนและบูชาความรักอยู่เหนือสิ่งอื่นใด อาจจะเป็นผู้ที่อยู่ในแวดวงงานเดียวกันหรือเป็นผู้ที่ได้พบเจอกันในระหว่างการติดต่อธุรกิจด้านการงานในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศเป็นผู้ที่มิตรสหายและเพื่อนฝูงแนะนำให้ได้รู้จักหรือได้พบเจอกันอย่างไม่คาดฝันเช่นเป็นผู้ที่ทำงานอยู่ร่วมกันและไม่เคยคิดว่าจะได้รักกันมาก่อนหรืออาจจะเป็นผู้ที่ได้พบเจอกันในงานพบปะสังสรรค์งานสังคมเป็นผู้ที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีต่อคนรอบข้างหากได้พาไปพบมิตรสหายหรือญาติพ่อแม่พี่น้องจะสร้างความชื่นชมให้แก่ผู้ที่พาไปพบได้เป็นอย่างดี แต่งงานแล้วจะเจริญรุ่งเรืองมีฐานะมั่นคงทั้งความเป็นอยู่และอาชีพด้านการงานและใช้ชีวิตรักอยู่ร่วมกันจนแก่จนเฒ่า สำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วช่วงนี้ดาวเสาร์เล็งลัคนาได้ชื่อว่าเป็นดาวพินทุบาทแต่การที่ดาวอาทิตย์มีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาอุด โยกกับดาวเสาร์ทำให้ดาวพินทุบาทหมดฤทธิ์สยบตัวลงไม่อาจให้โทษด้านร้ายได้ส่งผลดีด้านคู่ครองความรักแก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก ช่วงนี้ผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วด้านความรักจะมั่นคงถาวรซื่อสัตย์และจริงใจต่อกันเป็นอย่างดี อีกทั้งช่วงนี้เจ้าชะตาจะได้ร่วมมือกับคู่ครองคนรักช่วยกันทำมาหากินหรือลงทุนทำธุรกิจร่วมกันและประสบผลสำเร็จสร้างผลประโยชน์และรายได้เป็นอย่างสูง อีกทั้งดาวแห่งความรักช่วงนี้มีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะได้พาคู่ครองคนรักไปท่องเที่ยวยังต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศ และมักจะไปไหนมาไหนคู่กันอยู่เสมอๆอีกทั้งยังมีการริเริ่มหากิจกรรมใหม่ๆมาทำร่วมกันส่งผลให้ด้านคู่ครองความรักดำเนินชีวิตรักและครอบครัวไปอย่างราบรื่น วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมดาวศุกร์ยกเข้าสู่ราศีพฤษภอยู่ร่วมเรือนดาวพฤหัสดาวศุกร์ดาวอาทิตย์และดาวมฤตยูสำหรับคนโสดช่วงนี้ดาวแห่งความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีโอกาสที่จะได้พบรักอีกครั้งผู้ที่ได้พบจะเป็นผู้ที่มีรักแท้คู่บุพเพสันนิวาสคู่สร้างคู่สมกันมาแต่ปางก่อนเป็นผู้ที่มีฐานะดีทั้งความเป็นอยู่และตำแหน่งหน้าที่การงาน แต่งงานแล้วชีวิตรักจะดำเนินไปอย่างราบรื่นและใช้ชีวิตรักอยู่ร่วมกันไปจนตลอดรอดฝั่ง สำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วด้านความรักจะมีความซื่อสัตย์จริงใจต่อกันเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมอีกทั้งด้านธุรกิจการงานที่ดำเนินร่วมกันก็ประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีสำหรับอุปสรรคและปัญหาด้านความรักก็พอมีอยู่บ้างช่วงนี้จะมีรายได้ด้านการเงินเข้ามาอยู่เป็นจำนวนมากจึงมักมีปัญหาด้านการเงินเกิดขึ้นดังนั้นอย่าให้อำนาจเงินอยู่เหนือความรักอาจสร้างความร้าวฉานให้เกิดขึ้นได้อีกทั้งช่วงนี้จะมีการออกงานพบปะสังสรรค์กับผู้คนอยู่บ่อยครั้งได้พบกับผู้คนมากหน้าหลายตาปัญหาด้านความรักจึงมักจะมีเกิดขึ้น ดังนั้นอย่าหึงหวงหรือหวาดระแวงซึ่งกันและกันให้มากนักปรับความเข้าใจกันให้ดีให้เกียรติซึ่งกันและกันและเพิ่มความเชื่อมั่นด้านความรักให้เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมด้านคู่ครองความรักจึงจะดำเนินชีวิตรักไปอย่างราบรื่น สรุปด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีสิงห์ตลอดเดือนพฤษภาคมนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของโชคลาภดาวแห่งโชคลาภของชาวลัคนาราศีสิงห์คือดาวพุธ ระยะวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดพฤษภาคมโคจรสถิตภพมรณะส่งผลให้ระยะนี้โชคลาภด้านอสังหาริมทรัพย์และโชคลาภที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนหรือจากต่างประเทศมักจะมีเกิดขึ้นอยู่อย่างเสมอเสมออีกทั้งโชคลาภที่มาจากธุรกิจการงานก็มักจะมีอยู่อย่างตลอด วันที่เจ็ดพฤษภาคมดาวพุธดาวแห่งโชคลาภยกเข้าสู่ราศีเมษช่วงนี้จะเกิดโชคใหญ่ด้านการเงินที่ได้มาจากการร่วมหุ้นลงทุนกับคู่ครองคนรักหุ้นส่วนหรือเพศตรงข้ามและจะมีโชคใหญ่ที่มาจากธุรกิจการงานใหญ่ที่มีรายได้สูงอีกทั้งจะมีโชคลาภที่มาจากธุรกิจด้านต่างๆที่ได้มาอย่างหลากหลายช่องทางทั้งโชคลาภด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะและโชคลาภที่มาจากธุรกิจการหมุนเงินช่วงนี้จะมีการคบหาสมาคมติดต่อเจรจาประชาสัมพันธ์กับคนหมู่มากในธุรกิจด้านต่างๆส่งผลให้เกิดโชคลาภอยู่อย่างไม่ขาดอีกทั้งช่วงนี้จะลงทุนทำธุรกิจด้านใดก็มักจะโชคดีประสบผลสำเร็จสำหรับศัตรูคู่แข่งในธุรกิจด้านต่างๆช่วงนี้จะกลับกลายมาเป็นมิตรอำนวยผลประโยชน์ทำให้เกิดโชคลาภใหญ่อย่างไม่คาดคิดที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวพุธดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพสุภะอยู่ร่วมเรือนดาวอาทิตย์ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาอุดเป็นคู่ประชาสัมพันธ์ และดาวพุธอยู่ร่วมเรือนดาวศุกร์เจ้าเรือนกัมมะและเจ้าเรือนสหัชชะ ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวอุจจาวิลาสเป็นคู่ธาตุคู่เสน่ห์ อีกทั้งดาวพุธยังโยกกับดาวเสาร์เจ้าเรือนอริและเจ้าเรือนปัตตนิ ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรเป็นคู่สมพล และตรีโกณลัคนา จึงส่งผลดีด้านโชคลาภดังกล่าวไว้เบื้องต้น วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ดาวพุธยกเข้าสู่ราศีพฤษภ อยู่ร่วมเรือนดาวศุกร์ดาวอาทิตย์ดาวพฤหัสและดาวมฤตยู ช่วงนี้โชคลาภที่มาจากด้านต่างๆเช่นโชคลาภด้านอสังหาริมทรัพย์โชคลาภด้านการเงินโชคลาภด้านการงานและโชคลาภที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศก็ยังคงอำนวยผลประโยชน์ด้านโชคลาภให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างต่อเนื่องอีกทั้งโชคลาภด้านมรดกพินัยกรรมหรือมรดกตกทอดด้านการเงินและด้านการงานก็มีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะได้รับสรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีสิงห์ตลอดเดือนพฤษภาคมนี้ โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของทิศและตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตา ทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์คือ ทิศประจำตัวตนคือทิศตะวันตกเฉียงเหนือตอนบนค่อนไปทางทิศเหนือทิศแห่งการเงินคือทิศตะวันตกเฉียงเหนือตอนล่างทิศแห่งการงานคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างทิศแห่งความเจริญรุ่งเรืองคือทิศตะวันออกทิศแห่งโชคลาภคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน สำหรับการคำนวณหาทิศสิริมงคลให้ใช้ที่อยู่อาศัยปัจจุบันเป็นศูนย์กลางแล้วคำนวณหาทิศสิริมงคลตามความประสงค์ดังกล่าวไว้เบื้องต้น สำหรับทิศต่างๆที่กล่าวไว้นี้เอาไว้ใช้สำหรับการดำเนินชีวิตและประกอบกิจการต่างๆประจำวันเช่นจะเดินทางไปท่องเที่ยวไปเที่ยวทางทิศสิริมงคลไปประกอบธุรกิจด้านต่างๆไปทางทิศที่ดีหันหัวนอนไปทางทิศสิริมงคล เดินทางออกจากบ้านซื้อบ้านใหม่เลือกดูที่หันหน้าบ้านไปทางทิศสิริมงคล จอดรถหันหัวรถไปในทิศทางที่ดีโต๊ะทำงานตั้งโต๊ะหันหน้าไปทางทิศสิริมงคล ติดต่อธุรกิจเลือกเก้าอี้นั่งในทิศที่ดีทิศที่กล่าวไว้นี้เป็นทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นของชาวลัคนาราศีสิงห์ครับ สำหรับตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์คือเลขหนึ่งเลขประจำตัวตนเลขสี่เลขแห่งการเงินเลขหกเลขแห่งการงานเลขสี่เลขแห่งโชคลาภเลขสามเลขแห่งความเจริญรุ่งเรืองสำหรับตัวเลขเหล่านี้เอาไว้ใช้ในการสร้างเสริมดวงชะตาให้เกิดสิริมงคลแก่การดำเนินชีวิตประจำวันใช้ในการสวดมนต์กี่จบปักธูปบูชาพระกี่ดอกใช้กับเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถบัตร เอ ที เอ็ม และกิจกรรมต่างๆที่มีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้องให้มีตัวเลขเหล่านี้ปะปนไว้บ้าง สำหรับการจุดธูปบูชาพระมีดังนี้ครับเลขหกเลขแห่งการงานปักธูปยี่สิบเอ็ดดอกบูชาพระพุทธรูปปางรำพึงเลขสี่เลขแห่งการเงินและโชคลาภปักธูปสิบเจ็ดดอกบูชาพระพุทธรูปปางอุ้มบาทเลขสามเลขแห่งความเจริญรุ่งเรืองปักธูปแปดดอกบูชาพระพุทธรูปปางไสยญาติจะอธิษฐานขอพรสิ่งใดตามความประสงค์จะสร้างความเป็นสิริมงคลและเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นครับ ท้ายสุดก่อนจบคลิปนี้ผมโหรกรุงเก่าขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในสากลโลกจงดลบันดาลให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกๆท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่นให้พบแต่ความโชคดีในทุกๆด้าน คิดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจหวังรอดพ้นพยันตรายและสิ่งเลวร้ายทั้งปวง มีความสุขความเจริญตลอดปีนี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับ ขอบคุณครับ โชคดีตลอดปีนี้ครับ สวัสดีครับ